สวัสดีครับ ผมเอกนะครับ จากเพจและช่อง CrossCutting Journey ครับ คือช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ผมเนี่ย กำลังทดสอบระบบ ในการทำวิดีโอคอนเทนต์ที่บ้านนะครับ แล้วก็ อยากจะทำไลฟ์คุยกับแฟนเพจนะครับ สิ่งที่ผมให้ความสำคัญนอกจากเรื่องของภาพแล้วก็บรรยากาศ ในภาพแล้วเนี่ยคือเรื่องของเสียงครับ เพราะว่าการทำไลฟ์ก็ดีนะครับ หรือว่าการทำวิดีโอคอนเทนต์หรือวิดีโอคอลเนี่ย เรื่องของการพูดคุยเนี่ยเสียงมันก็ต้องสำคัญใช่ไหมครับ บางทีคนดูเนี่ยเขาไม่ได้ดูหน้าเรานะครับ เขาฟังแต่เสียงบางทีนะ ดังนั้นผมจึงให้น้ำหนักนะครับ ให้มัน balance กันนะครับ ระหว่างเสียงและภาพมันต้องควบคู่กันไปครับ แล้วก็เลยได้มีโอกาสได้ลองไมค์หลาย ๆ รุ่นนะครับในช่วงนี้ แต่ว่าผมไม่ได้มีงบเยอะนะฮะ ดังนั้นก็ลองไมค์ที่ราคาไม่แพงมากเกินไปครับ ที่ราคาอยู่ประมาณหลักพันอะไรเงี้ยพันต้นๆ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลัง มองหาไมค์ที่จะเอามาใช้ทำวิดีโอคอนเทนต์หรือว่าทำวิดีโอ conference call หรือ live stream ต่างๆนะครับ วันนี้ก็เลยเลือกมา 2 ตัวครับ เป็นไมค์ของ Saramonic ทั้งคู่เลยครับที่ผมได้ใช้อยู่นะฮะ ส่วนตัวแรกเนี่ยที่จะพูดถึงก็คือ Saramonic นะครับ LavMicro U1B ครับผม ตัวนี้จะเป็นไมค์ที่เขาเขียนว่า Clip on lavalier microphone ครับ ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่ามันจะมีตัว หัวต่อนะครับ เข้ากับพอร์ต Lightning ของ iPhone นะครับ for iOS device ตัวนี้นะครับ ซึ่งในตระกูลของ lav Micro U1 เนี่ย มันจะมีอยู่ 3 รุ่นครับ ซึ่งเป็น 3 รุ่นที่ใช้กับพอร์ตของ iPhone นะครับ เป็น Lightning ของ iPhone ซึ่ง U1A เนี่ย นะครับ lav Micro U1A เนี่ย มันจะมีความต่างก็คือว่าสายเนี่ยมีความยาว 2 เมตรครับ ส่วน lav Micro U1B ตัวที่เรามีอยู่นี่นะครับ ตัวนี้นะ ความยาวอยู่ที่ 6 เมตรครับ เนี่ยมันจะมีความต่างกันแล้วครับ 2 รุ่นนี้ ส่วนรุ่น lav Micro U1C เนี่ย มันจะมี 2 ไมค์ครับ เป็น Dual Microphone นะครับ เป็น lavalier ซึ่งความยาวก็คือ 6 เมตร เหมือนกับ U1B อันนี้ตัวที่ผมเลือกมาเนี่ย ก็ไมค์เดียวครับ ความยาว 6 เมตร ผมคิดว่าเพียงพอนะครับ บางทีเรามาใช้ไมค์ที่มีสายต่อที่ยาวเนี่ย เพราะว่าบางทีเรา เลื่อนกล้องออกไปไกลหน่อยนะครับ เพราะว่าบางทีเราอาจจะมี เลนส์ fix นะครับ ที่มันละลายหลังหรือเลนส์ tele แล้วเราอยากจะมีระยะของกล้องที่ห่างกับตัวเรา แล้วถ้าสายมันสั้นเนี่ยมันจะติดขัดนะครับ ถ้าหากว่าเรามี ไมโครโฟนที่มีสายต่อเคเบิลเนี่ยยาวหน่อยครับ เช่น 6 เมตรเนี่ยมันยาวเพียงพอมาก แล้วมันก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นระยะของเลนส์ได้นะครับ ส่วนอีกตัวเนี่ย นะฮะ ตัวนี้เนี่ย Saramonic LavMicro 2M ครับ ตัวนี้เป็นไมค์ นะครับ อันนี้ก็ ใช้แล้วนะครับ คล้ายๆกันนะฮะกับของ U1C ก็คือว่ามันจะมีไมค์2ตัวครับ เหมาะสำหรับ 2 พิธีกร นะครับ หรือว่าดำเนินรายการคู่กันหรือคุยกันนะครับ ที่บ้านอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นไมค์สายที่ต่อเข้ากล้องเลยนะครับ คราวนี้ตัวนี้มันจะเป็นพอร์ตของ 3.5 มม. นะครับ ซึ่ง รุ่นนี้นะฮะ สามารถที่จะต่อได้ทั้งมือถือแล้วก็กล้องดิจิตอลได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีตัวที่ ไว้คอยสลับเนี่ยฮะอยู่ด้านหลัง มันจะมีสัญลักษณ์ครับ เป็นรูปมือถือกับรูปกล้องนะครับ 2 ตัวนี้ โอเค นี่คือ ลักษณะการใช้งานเนี่ยมันง่ายมากครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าใช้ยังไง เดี๋ยวจะไปดูที่ตัวนี้ก่อนฮะ เราจะมาลอง test LavMicro U1B ก่อนนะครับ เผื่อคนที่สนใจนะครับ มี iPhone รุ่นตั้งแต่ iPhone 7 ขึ้นไปครับ ที่ว่า ช่องต่อเนี่ยมันเป็น Lightning นะครับ มันไม่ใช่ 3.5 มม. แล้วเราไม่อยากจะไปซื้อตัวแบบนี้ฮะ เนี่ย คือผม ไปซื้อตัวนี้มานะครับ ตอนนั้น ผมใช้โหลด Smart Lav นะครับ แล้วก็มันไม่ คือผมใช้ iPhone XR แล้วพอร์ตเป็น Lightning ก็ต้องไปซื้อตัวนี้มาเพิ่มเนี่ย นะครับ ที่ iStudio แต่ว่าพอมาเป็นไมค์รุ่นนี้ปุ๊บ มันก็สะดวกขึ้นนะครับสำหรับคนที่ไม่ต้องไปซื้อตัวพอร์ตมาเพิ่มนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา ลองเสียงกันเลยครับ โอเคครับ ผมก็จะเอาไมค์นะครับ คลิปไมค์ตัวนี้ หนีบกับเสื้อของผมเลยนะครับ โอเค ก็ง่ายๆครับ หลังจากที่เสียบไมค์ไปแล้วนะครับ ตัวปลายสายของไมค์เนี่ยมันจะเป็นพอร์ตนะครับ ตัวนี้ สำหรับไว้เสียบต่อกับ ตัว adapter cable นะครับ ก็คืออยู่ที่นี่ 3.5 mm TRS Lightning Adapter Cable ครับ แกะออกมา นี่ครับ นี่คือตัวเอกเลยครับ ก็ตัวนี้เราจะไปเสียบต่อกับตัวปลายสายของไมค์นะครับ ส่วนฝั่งนี้ Lightning ก็เสียบต่อเข้ากับ iPhone ได้เลยครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเสียบเข้ากับ iPhone นะฮะ โอเค เสียบเข้าไปแล้วครับ แล้วก็ตรงปลายตรงนี้นะครับ เราก็เอาเสียบเข้ากับพอร์ต ของสายไมค์เลยครับ ตุบ โอเค เรียบร้อย โอเคครับ เสียงที่ได้ยินตอนนี้นะครับ เป็นเสียงที่มาจาก กล้อง iPhone ที่ผมต่อไมค์ Saramonic นะครับ LavMicro U1B เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ เสียงดีไหมฮะ เดี๋ยวเราจะไปเปรียบเทียบกับเสียงของไมค์ iPhone เลยนะครับ สำหรับเสียงที่ได้ยินตอนนี้นะครับ เป็นเสียงที่ได้จาก ไมค์จากกล้องของ iPhone โดยตรงเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ เปรียบเทียบกับไมค์ Saramonic แล้วชอบแบบไหนมากกว่ากันครับ เป็นไงบ้างครับ เมื่อได้ฟังเสียงเปรียบเทียบระหว่าง ไมค์ที่มาจาก iPhone โดยตรงนะครับ ไมค์ built-in ใน iPhone กับเปรียบเทียบกับไมค์ของ Saramonic นะครับ LavMicro U1B ผมคิดว่า Saramonic เนี่ยให้เสียงที่ เป็นกลุ่มก้อนที่ดีนะครับ แล้วก็มีมวลเสียงที่มันแน่นมันน่าฟังนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ เดี๋ยวเรายังเหลือไมค์อีกตัวหนึ่งนะครับ ไมค์ Saramonic LavMicro 2M ครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะต่อเข้ากับทั้งมือถือแล้วก็กล้องได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูเลยดีกว่าครับ ไมค์ Saramonic นะครับ ตัวนี้เป็น LavMicro 2M เดี๋ยวเปิดมาโอ้นี่มีเคสนะครับ ตัวนี้ มีเคสให้ด้วยนะครับ แล้วก็ เปิดมาเนี่ย เห็นไหมฮะ เหมือนกับที่เราคุยกันเมื่อกี้นะครับ ตอนต้น ว่ามันจะมี ไมค์ เป็น Dual นะครับสำหรับ 2 พิธีกรนะครับ แล้ว การใช้งานเนี่ยมันจะง่ายนะครับ คล้ายๆกับตัวเมื่อกี้ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกับไมค์เมื่อสักครู่นี้นะครับ U1B กับ LavMicro 2M เนี่ย ก็คือตัวนี้ฮะ ตัวเสียบของมัน จะเป็น 3.5 นะครับ จุดที่ 2 ครับ สามารถปรับตัวนี้ฮะ เลือกระหว่างที่จะใช้งานกับมือถือกับกล้องได้นะครับ ก็โอเคเดี๋ยว เราลองมาลอง test ดูนะครับ ผมจะลอง test กับกล้องของ iPhone ก่อนนะฮะสำหรับ iPhone นะครับ เหมือนที่คุยกันไปเมื่อกี้นะครับ คือว่าตั้งแต่รุ่น iPhone 7 ขึ้นไปเนี่ย พอร์ตมันจะเป็น Lightning นะครับ แล้วเราต้องไปซื้อตัวนี้มาเพิ่ม ถ้าหากว่าเราต้องการจะต่อ ในส่วนของ 3.5 มม. นะครับ ก็คือตัวนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเสียบเข้ากับ iPhone เลยนะครับ ก็มันก็จะเป็นตัวต่อแบบนี้นะฮะ แล้วเราก็ต้องเอาไมค์นะครับ มาทำการ หนีบเสื้อ ก็สำหรับการที่เราจะเอาคลิปตัวนี้นะฮะมาหนีบ ตัวไมค์นะครับ ก็ขยับฟองน้ำนิดนึง ง่ายๆครับ มันมีตัวที่เอาไว้หนีบอยู่แล้วนะครับ เป็นร่องนะครับ เราก็เสียบเข้าไปแล้วก็กดเลยนะฮะ ปึ๊บเรียบร้อยครับ จบ โอเค เนี่ยได้ละ เราตัวนี้มาหนีบ เดี๋ยวผมจะเอามาหนีบเสื้อเลยนะฮะ ปึ๊บเข้าไป โอเค เรียบร้อยแล้ว สมมติเรามี 2 พิธีกรใช่ไหมครับ เราก็ส่งไปให้อีกคนนึง ก็จะกลายเป็นว่าไมค์คู่กันนะครับ ที่ใช้ร่วมกับสายต่อเนี่ย เส้นเดียวกันนะครับ โอเค หลังจากที่เราต่อ Lightning นะครับอะแดปเตอร์เข้าไปที่ iPhone แล้วเนี่ย เราก็เสียบไมค์เข้าไปเลยครับ โอเคนะครับสำหรับเสียงที่ได้ยินตอนนี้นะครับ เป็นเสียงที่ได้จาก Saramonic LavMicro 2M นะครับ เสียงที่ได้ยินเป็นยังไงบ้างครับ ใช้ได้ไหมครับ เดี๋ยวเราลองมาเปรียบเทียบกับเสียงของ iPhone ดูนะครับสำหรับเสียงที่ได้ยินตอนนี้นะครับ เป็นเสียงที่ได้จากไมค์ของ iPhone โดยตรงครับ เป็นไมค์ built-in ใน iPhone เมื่อเปรียบเทียบแล้วเนี่ย เสียงเป็นยังไงบ้างครับ สู้กันได้หรือเปล่าจำเป็นที่ต้องซื้อไหมครับ Saramonic เป็นไงครับ หลังจากที่ได้ฟังเสียงที่ทดสอบไมค์ไปนะครับ ไมค์แต่ละตัวที่เราได้ทดลองนะครับ มันก็มีเอกลักษณ์หรือ character ของไมค์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทางแต่ละแบรนด์เนี่ยเขาก็สร้างโมเดลแต่ละโมเดลออกมาเพื่อตอบสนองผู้ใช้งานในแต่ละวัตถุประสงค์นะครับ อย่างเช่นไมค์ที่เราลองไปตัว Saramonic นะครับ LavMicro 2M เนี่ยมันก็มีข้อดีครับก็คือว่าถ้าหากว่าเป็นพิธีกรคู่ 2 คน แล้วอยากจะใช้งานแบบง่ายๆ ไม่ต้องไปซื้อ wireless เนี่ยคือ wireless เนี่ยมันก็ต้องดีกว่านะครับ แต่ว่างบประมาณมันก็สูงขึ้นไปอีก แต่ถ้ากรณีที่ว่าเรา work from home นะครับช่วงนี้หรือว่าเราเริ่มต้นใหม่นะครับ อาจจะ save งบลงมานะครับ โดยราคาตอนนี้มันอยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาท ซึ่งได้ไมค์คู่มานะครับสำหรับพิธีกรดำเนินรายการร่วมกันเนี่ย แล้วก็สามารถที่จะปรับตัวไมค์เนี่ยใช้ทั้งมือถือก็ได้ หรือว่าต่อเข้ากับกล้องดิจิตอลก็ได้เนี่ย มันก็อำนวยความสะดวกได้นะครับ เป็นสายต่อตรงเข้ากับอุปกรณ์นะฮะ แล้วก็พูดได้เลยอย่างเงี้ย ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ต่อเข้ากับ iPhone นะครับ ตัวนี้นะฮะ มันก็อำนวยความสะดวกถ้าหากว่าเราใช้มือถือนะครับ เป็น iPhone ในการถ่ายวิดีโอ แล้วก็ต้องการที่จะให้เสียงไมค์มันดีขึ้นนะครับ หรือแม้กระทั่งเหมือนที่คุยไปนะครับทำวิดีโอคอลหรือว่า interview ต่างๆนะครับ ออนไลน์ก็สามารถจะใช้ไมค์ตัวนี้ได้นะครับ และที่สำคัญก็คือว่าคุณภาพของไมค์มันก็จะดีกว่าไมค์ที่ติดในกล้องของมือถือ iPhone มานะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสายเคเบิลของมันน่ะที่มีความยาวถึง 6 เมตรเนี่ยมันสามารถทำให้เสียงของเราเนี่ยมีคุณภาพเสียงที่ดีได้นะครับ เพราะว่าไมค์อยู่ใกล้ปากเรานะครับ แม้เราจะเลื่อนมือถือออกไปไกลแค่ไหนนะครับ ระยะ 6 เมตรของสายเคเบิลที่ให้มาเนี่ยมันเพียงพอมากๆ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้มีไมค์พวกนี้ แต่เราต้องการจะตั้ง iPhone ที่ไกลออกไปแล้วก็ถ่ายมาเนี่ย ไมค์รับเสียงจาก iPhone โดยตรงเนี่ยมันไม่สามารถจะให้คุณภาพเสียงที่ดีได้เท่ากับไมค์ที่ติดอยู่ที่ปากของเรานะครับ ถ้าหากว่าเราเลือกที่จะใช้ไมค์ที่ติดกล้องนะครับ iPhone หรือว่ากล้องดิจิตอลนะครับ มันก็จะเป็นอุปสรรคคือคุณภาพมันยังสู้กับพวกไมค์พวกนี้ไม่ได้นะครับ ไมค์พวกนี้เนี่ยมันเรียกว่าเป็นประเภทที่เรียกว่า omnidirectional ครับ ก็คือแบบว่า omni ก็คือรับเสียงโดยรอบ แหล่งกำเนิดเสียงก็คือปากของเรานะครับ พูดออกไป แล้วไมค์ตัวนี้มันก็จะรับเสียงรอบ เมื่อเราหันไป ทางซ้ายทางขวานะครับ เสียงมันก็จะไม่กระโชกครับ เสียงมันก็จะ smooth ทำให้ฟังดูเนี่ยมันน่าฟังมากขึ้นนะฮะ ตัวไมค์ iPhone เนี่ยมันต้องอยู่ใกล้นะครับ เสียงมันถึงจะพอรับได้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้กันเสียงที่อยู่ รอบๆ หรือเสียงบรรยากาศ มันไม่ได้กันเสียงออกไปนะครับ มันก็รับมาทั้งหมด ถ้าหากว่าเราเอาไมค์เนี่ยอยู่ห่างปากเราออกไปเท่าไหร่เนี่ย มันจะเก็บเสียงบรรยากาศมากกว่าเสียงของเราใช่ไหมฮะ เพราะแหล่งกำเนิดเสียงมันเปลี่ยน มันเป็นกลายเป็นเสียงห้อง มันเป็นกลายเป็นเสียงแอร์ เป็นเสียงพัดลม เป็นเสียงอะไรต่างๆ ซึ่งมันไม่น่าฟังครับ โอเค ตรงนี้แหละครับ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการเลือกไมค์มาใช้นะครับ ก็หวังว่า คลิปนี้นะครับ คงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนที่กำลังตัดสินใจที่จะเลือกซื้อไมค์มาใช้นะครับ โดยไมค์ทั้ง2รุ่นนี้ผมจะแนบราคาไว้ที่ description ข้างล่างหรือคำอธิบายข้างล่างนะครับ แล้วก็ลิงก์ของ Saramonic นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงลดราคานะครับ เพราะว่า เราอยู่บ้านแล้วก็ทำคอนเทนต์ที่บ้านใช่ไหมครับ ก็ร้านต่างๆเหล่านี้อย่างร้าน Saramonic เองเนี่ยเขาก็มีโปรโมชั่นนะครับ ลองเข้าไปดูที่เพจหรือว่าเว็บไซต์เขาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนบไว้ ที่ description นะครับ ก็ถ้าหากว่าชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับการทำวิดีโอนะครับ ถ่ายภาพ หรือคอนเทนต์เกี่ยวกับการเดินทางท่องเที่ยวนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องนะครับ Cross Cutting Journey นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ